สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผม ดีเจเกระนะครับ พาเกษตรกรทุกท่านมาลุยนะครับที่บ้าน
กาเกาะ
กาโกะนะตำบล เมืองที นะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์มาพบกับเกษตรกรหนุ่มรูปหล่อนะครับผมที่สนใจใช้ยาฟู่คู่กับ เทพดินนะฮะเทอร่ายาฟู่และเทอร่ายาเทพดินนะครับผมวันนี้นะครับได้มีโอกาสมาเจอมาเจอมาพบกับเกษตรกรหนุ่มรูปหล่อนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อชื่อชื่อเล่นชื่อเกมครับผม
ชื่อเกมนะชื่อจริง
ครับ ชื่อจริงชินโชติยืนยาวครับ
นายโชติยืนยาว
ครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านกาเกาะ
ตำบล
ตำบลเมืองทีครับผม
อำเภอ
จังหวัดตำอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์
ครับ
เมื่อปีที่แล้วเห็นเพื่อนบ้านเขาใช้
ครับเห็นข้างๆเขาใช้
เขา แล้วแบบไหน
รู้สึกว่ามันแตกต่างกับที่นาเราครับที่นาเรา <laughs> มันจะ
ที่ อ๋อ
เวลา ต้นข้าวมันจะสวยต่างกันนะครับ
อืม
เวลามันขึ้น
ของของเขากับของเราแตกต่างกัน
เขา ครับครับ
ของเขาสวยกว่าของเรา
ของเขาสวยกว่า
เขาเขาเขาใช้ปุ๋ยด้วยไหม
ก็ ใช้แต่เขาบอกว่าลด
ลด
จำนวนครับลดปริมาณ
ลดปริมาณปุ๋ยลง
ครับผม
อ่าแต่ก็ฉีดยาฟูเทพดิน
ครับ
อ่าแล้วก็เราไปเห็นที่นาของเขาเลยสนใจ
ครับ
ปีนี้
ปีนี้ก็เลยอยากลองตัดสินใจ
อยากลอง ตัดสินใจเพราะว่าปีนี้ปุ๋ยแพง
ครับ ลองเลย ครับผม
อ่าแล้วก็อยากลองนี่เอาทั้งหมดนี่อ่าเอาคนเดียวหรือมีเพื่อนบ้านเขา
อ๋อ เขาฝากซื้อด้วยครับหนึ่งชุด
เขาฝากซื้อด้วยหนึ่งชุดเราเอา
เราเอาสองกล่องแล้วก็
กับ
ไอ้
เทพดินหนึ่งกล่องอ่าหนึ่งหนึ่งกิโลหนึ่งกระปุกครับผม
เทพดินหนึ่ง หนึ่ง ครับ หนึ่งกระปุก
อ่าเห็นเมื่อปีที่แล้วสนใจมากมายไหม
ก็สนใจเยอะเลยครับ
สนใจเยอะเลย
ครับ
เพราะว่าข้าวตอนตอนเขาเขาเกี่ยวมานี่เมล็ดเป็นไง
ครับเม็ด เม็ดข้าวมันจะต่างกันครับ
ต่างกันกับของเราอีก
ของเขาใช้ยาฟูมันจะเม็ดเต็มกว่า
เต็ม
เต็มเต็มอวบเกือบทุกเม็ดครับทุกเม็ดครับเม็ดสวยส่วนของเรา
เม็ดสวย
เอามาเทียบดูครับมันจะน้ำหนักต่างกันมัน
น้ำหนักต่างกันของเราเหมือนจะไม่ไม่ไม่ตึง
มันจะรู้สึกว่าเบากว่า ครับไม่เต็ม
ไม่ตึง เออไม่เต็ม
เม็ดก็จะสั้นกว่า
เออ
ครับมัน
อ๋อ ก็เลยปีนี้ลองใช้ดู
ปีนี้ก็ลองดูครับ
ทำนากี่ไร่ครับผม
ประมาณสิบแปดไร่
สิบแปดไร่สิบแปดไร่นี่เอายาฟู่สองกล่อง
ก็ ครับ
เทพดินหนึ่งกิโลเลย
ครับ
กะว่าให้จบเลย
ครับ
ปีนี้
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ <laughs> กะ
<laughs> ลดปุ๋ยครับลดปุ๋ยครับ
ครับ ปีที่แล้วก็ทำอินทรีย์แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยขึ้นก็เลยตัวนี้
ไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่
ครับก็เลย
อ่าเลย
ตัวนี้ช่วย
อยากตัวยายตัวนี้ช่วยด้วย
ครับ
นะแนะนำตัวตนว่าชื่ออะไรครับผม
ชินโชติยืนยาวครับ
นายโชติยืนยาวอยู่บ้าน
บ้านกาเกาะตำตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ครับผมอ่าปีนี้จะใช้ยาฟู่คู่กับเทพดิน
ครับผม
นะครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับด้วยกันแล้วกันนะครับผมครับผมครับผมครับวันนี้ก็นะครับได้มีโอกาสนะฮะมาพบกับอ่าเกษตรกรนะครับหนุ่มรูปหล่อเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อปีที่แล้วเห็นอ่าเพื่อนบ้านนะครับหน้าติดกันนะฮะใช้นะปีนี้ก็เลยนะครับ อยากจะใช้ดูบ้างนะฮะเมื่อปีที่แล้วเขาใช้ดีมากเลยเมล็ดข้าวก็สวยนะของเรานี่ไม่สวยเท่าเขาเลยปีนี้อ่ายังไงให้สวยเท่าเขาก็แล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับขอบคุณครับ